โอเค วันนี้มีเป็น PS Vita รุ่น1000นะครับ ก็มีเป็น อุปกรณ์ตามนี้นะครับมีเป็น กระเป๋าแอร์โฟมนะครับ มีเป็นเคสใส นะครับเป็นรุ่น1000นะครับ อะแดปเตอร์จะเป็นของเทียบนะครับ ใช้งานปกติ เป็นอะแดปเตอร์ของเทียบนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ ปกติหัวมันจะแน่นๆนิดหนึ่งนะเวลาดึงก็ต้องดึง ตรงๆนะครับเวลาชาร์จ แต่ว่าใช้งานได้ปกติ นะครับ มีอุปกรณ์ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ อันนี้เรามาดูที่กระเป๋าก็จะ เป็นกระเป๋าแอร์โฟมนะครับ สภาพค่อนข้างสวยเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็น พวกฝุ่นอะไรอย่างนี้เฉยนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเป็น ผ้าเช็ดจอให้นะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ด้านหลังก็จะมีฟิล์ม ทัชแพดให้นะครับ ด้านหน้าก็จะมีฟิล์ม ใส่ให้บริเวณจอทัชสกรีนนะครับ ตรงนี้ สภาพเครื่องจะประมาณนี้ นี่ครับ memory ตัวนี้ 64 กิกนะครับ สามารถโหลดเกมได้แบบ เยอะมากๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 3G ด้วยนะครับ มีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ มีช่องใส่ซิมการ์ดตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ทดสอบในส่วนของการใช้เน็ตจากซิมการ์ด นะครับ หน้าจอจะมีติดส้ม 2 จุดชัดๆนะครับ ก็คือตรง มุมซ้ายบนกับบริเวณ บนโลโก้ตัวนี้ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ตัวอื่นจะ มีให้เห็นเยอะกว่านี้สำหรับรุ่น1000นะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือ สีสดนะครับ สีสวยเป็นจอ OLED นะครับอนาล็อก สภาพสวยทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ การใช้งานอะไรกดได้แน่นๆทุกปุ่มนะครับ นี่โอเค ตัวนี้ก็เป็นเมมแบบ SD to Vita นะครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเปิด เครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นมีซิมนะ สังเกตดูว่า จะขึ้นคำว่า no SIM เพราะว่าตอนนี้เรา ไม่ได้ใส่ซิมไว้นะครับ มีอะดรีนาลีนนะครับ แล้วก็ PKJ เดี๋ยวมาดูที่ setting ก่อน setting นะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ System นะครับ นี่เป็น 63.60 นะครับ Memory 64 Format ออกมาจะเหลือที่ 59 กิก นะครับ ประมาณนี้นะครับ 64 ก็คือถือว่าโหลดได้ แบบเต็มที่แล้วนะครับ การโหลดเกมแล้วก็การ เล่นเกมต่างๆ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ Adrenaline นะครับ นี่อลินก็เป็นตัว จำลอง PSP นะครับบนเครื่อง Vita ก็คือ ซื้อ Vita ก็จะได้ เล่น PSP ไปด้วย นะครับก็สามารถโหลดเกม PSP มาเล่นได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ Memory Stick เนี่ยก็มีเกมบน PSP ด้วยนะครับ วิธีออกก็กดตัวนี้ค้างนะครับ แล้วก็มาที่ Setting มาที่ Exit PSP Emu นะครับ กด O ครั้ง แล้วก็ปัดลงแบบนี้นะครับ เกมนะครับมาดูที่เกม ตัวนี้มี PKGJ ให้นะครับ ก็คือแบบต่อ Wi-Fi โหลดเกมได้ เกมมี Dragon Ball Z นะครับ FIFA 20 Cooper อะไรสักอย่างนะ J-Star One Piece นี่เพิ่มปี Wanted นะครับ Call of Duty Black Ops Gravity Rush นะครับ Little Big Galactic Rayman นะครับ Batman Lego Star Wars Ben 10 นะครับ Limbo One Piece สองภาคมี Asphalt นะครับ แล้วก็มี The Walking Dead อันนี้น่าจะเป็นเกมไอ้มดแดงนะครับ แล้วก็มีเป็น Killzone นะครับ เป็น 101 1001 Spike นะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาลองทดสอบที่ FIFA 20 นะครับ ตัวนี้มี FIFA 20 มาให้ก็ สามารถ เล่นได้เลยนะครับ ก็โหลดเกมมาเยอะแล้ว นี่ครับ ข้อดีของจอ OLED สีสันแบบสดสดมากๆนะครับ เห็นไหม ดูจาก สีของ ตัวนี้แล้วสีแบบสดโคตรๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียง นี่ครับเสียง ปกตินะครับ FIFA 20 กด Start นะครับ ตัวนี้ทัชแพดใช้งานปกตินะครับ ทัชแพดด้านหลังเดี๋ยวจะลองทดสอบ ยิงให้ดูนะครับ นี่อนาล็อกก็ใช้งานปกติ อันนี้ ยิงใช้ปุ่มนี่ อันนี้ใช้ปุ่มนะครับ อันนี้ใช้ปุ่มยิงนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะใช้ ทัชแพดในการยิงนะครับ เอาเรียงเข้าไปเลย แตะทัชแพดนะครับ แตะด้านหลัง มันจะขึ้นเป็นจุดแบบนี้นะครับ ถ้าเราแตะทัชแพด อีกสักรอบหนึ่งนะครับ แตะด้านหลังนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นการ ยิงนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเข้าเกมให้ดูนะครับสำหรับ FIFA 20
This is certainly going to be within their range now that the free kick has been given. Substitution coming up for Lyon. A switch from the bench now. Going to be made by Lyon. Senamango. A switch from the bench now. Going to be made by Lyon. Liverpool want to make a change here. A switch from the bench now. Going to be made by Lyon. Well, they're looking for yet another goal from the corner. We've had the first period of extra time. Off we go at the start of the second. A switch from the bench now. Going to be made by Lyon.
การใช้งานก็ ปกติครับ
And Beckham scores! Substitution coming up for Lyon. Well, that's a disappointment with the slide tackle. Nowhere near the ball. The shot could be on from this range. Hello once again, I'm Martin Tyler, and this is Old Trafford.
ครับก็ ทดสอบให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับในการเล่นเกม ใครที่สนใจก็ ทักมาที่แฟนเพจนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 3,690 นะครับสำหรับตัวที่เป็น 64 กิก สภาพสวยนะครับ พร้อมเล่น คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ